โอเค พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะตั้นเข้ามาเร็ว
อันนี้
Animal แปลว่าอะไรครับ Animal
สัตว์
เก่งมาก แม่จะให้หาคำนะ
อันนี้
หาชื่อสัตว์นะ Pig
นี่
ดูดิ เก่งมาก อ่ะตั้น lion lion เก่งมากค่ะเอา pig ให้แม่ดูด้วย pig คำว่า lion lion เก่งมาก
ตาหนุ่มมาก
ตุนตุนนะ เอาเป็น snake
เนี่ย
Very good งู
ตาตั้น
ตั้น O octopus
ออกสพุด โอ
octopus อยู่ไหนคะ octopus เก่งมาก
น่ากลัวเชียวเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลย
Where is the penguin? Penguin
ตาเฮ่
Penguin พี่ตุน penguin
วันนี้ที่สุดเลยเนี่ยไอเนี่ยนะเดี๋ยวไม่ได้
เก่งมาก ตั้น Where is cat? Cat
Cat มันอยู่ไหน
Cat เก่งมากค่ะ พี่ตุนต่อไปเป็น snail snail
Snail
snail
Snail คือหมายความว่า snail
ที่มันอยู่หน้าบ้านเราเยอะๆอะ snail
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 ก็คือ
ไอตัวอะไรที่มันคลานหน้าบ้านเราเยอะๆอะ
ไข่
หอยอะไร
หอยเนี่ยหอยอยู่นี้
หอยทากไงอยู่ไหน
หอย
แม่ตั้นเก่งมาก snail
หนูไม่รู้ว่า
ตั้น where is the starfish? Starfish
อันนี้
Starfish no it's
no
seahorse. Where is the starfish?
หอย ตาตา
ปลาดาวอ่ะปลาดาว
นี่ไงมันถามอยู่เนี่ย
เก่งมาก Where is the cow? ตั้น Where is the cow?
เฮ้ยอยู่เองข้าว
ตุนตุนเก่งมาก very good
ว้าว้า
ตั้น Where is the duck? The duck.
มัน อ้าแบบ
Where is the duck?
ดั
The
ไม่มี
duck. Very good.
ลืมเบ็ดเข็ดขึ้นมาแล้ว
Where is the giraffe?
จีราฟผมเองจีราฟเป็นยานี่ไง
The giraffe. เก่งมาก
เอาไหนต่อดี
ตั้น Where is the owl?
โอเวล
Very good.
นั่น ตาหนูมือสี่
Where is a whale? Whale.
เวล
W whale.
เวล
Whale ปลาอะไร
ปลา
ปลาวาฬอยู่ไหนคะ
ดูดิ
Very good.
ทำไมหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยนี่ไง
ตั้น Where is the
เฮ้ตาตา
The zebra the
นี่ไงอยู่ข้างหนูไง
Very good. เอาต่อไปตาใคร
หนู
Where is the tiger?
ใช่เกิด
Very good.
นี่
ตั้นผึ้งอยู่ไหนผึ้งอ่ะ B B ผึ้ง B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  ผึ้ง Very good. ตัวอะไรอีกนะ
ผีเสื้อใช่ไหม
Where is the turtle?
หนูเองทูโท
Turtle.
ทูโทที่มันคานอยู่ที่ทะเลใช่ไหม
Yes.
อยู่ที่นั่นใช่ไหม
ตั้นแล้วใครจะหาเจอก่อนกัน No, this is seahorse.
หอย
Turtle.
ทูโททูโทที่มันคานอยู่อะนะ
เต่าอยู่ไหนเต่าอ่ะอาเร็ว
โอ้ยอยู่นี่
Very good. ไหนดูดิของพี่ตุลอันนี้เป็นเรื่องเวลา
ใช่ครับ อันนี้
มันอยู่ในเข็มสั้นอยู่ในช่วงเวลาเท่าไหร่ อยู่ในช่วงเลข5ใช่ไหม เข็มยาวชี้เลข8ก็เท่ากับ5:40ดูดิถูกไหมโอเค เก่งมากอ่ะต่อ
ไปต่อไป อันนี้
ไหนดูซิอันนี้เข็มสั้นอยู่ในช่วงเลข7ใช่ไหมเข็มยาวอยู่เลข6ก็เท่ากับ 6:30ถูกไหมครับ
6:30
โอเคครับ